เก่งมากเลยนะเนี่ย
เยลลี่ เยลลี่อยู่ไหนเยลลี่ เยลลี่
ค่ะ
นี่เยลลี่ ทำไมยังไม่รีดเสื้อตัวนี้ให้ผมอีกเนี่ย ผมก็บอกแล้วไงว่าต้องใส่ไปประชุมวันนี้ ฮะ มัวทำอะไรอยู่ทำไมไม่รีด
เออ ฉันตื่นเช้ามาก็มาดูลูกเลยอะค่ะ แล้วก็เพิ่งทำกับข้าวเสร็จไปเมื่อกี้ ก็เลยยังไม่ได้รีดเสื้อให้คุณนะคะ
ยังไม่ได้รีด ยังไม่ได้รีดก็เอาไปรีดดิเร็วๆเลยนะถ้าผมไปประชุมไม่ทันน่ะ คุณเจอดีแน่
ค่ะ เดี๋ยวฉันไปรีดให้เดี๋ยวนี้ละค่ะ รอแม่แป๊บหนึ่งนะลูก
ไม่ได้เรื่องเลยเว้ย แล้วก็เร็วๆเลยนะ เยลลี่ เยลลี่วันนี้ทำกับข้าวอะไรกินเนี่ยทำไมไม่เห็นเรียกผมสักทีเลยผมหิว เยลลี่ ทำไมมาวางถังขยะเกะกะแบบนี้เนี่ยมันสกปรกนะรู้ไหม เยลลี่ เยลลี่ เรียกไม่ได้ยินหรือไงเนี่ยฮะ เยลลี่ เยลลี่ อยู่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย เยลลี่ เรียกไม่ได้ยินหรือไงเนี่ยวะ เยลลี่ เยลลี่
ค่ะค่ะ ฉันมาแล้วค่ะ
นี่เรียกไม่ได้ยินหรือไงเรียกคอจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
เออ คุณมีอะไรหรือเปล่าคะ
ใครใช้คุณเอาถังขยะมาวางตรงนี้ รู้ไหมว่ามันเกะกะ รีบเก็บเลยนะ รีบเก็บสิ เร็วๆ แล้วนี่กับข้าวหรือยังเนี่ยผมหิวจะตายอยู่แล้วนะ
เออ ฉันยังไม่ได้ทำอะค่ะ ฉันเห็นว่าวันนี้เป็นวันหยุด ก็เลยซักผ้าก่อน
ฮะ สายป่านนี้ยังทำกับข้าวอีก คุณนี่มันไม่ได้ดั่งใจอะไรสักอย่างเลยนะ ไม่ได้เรื่อง ระวังนะผมจะเบื่อแล้วออกไปกินข้าวข้างนอกแทนอ่ะ เก็บขยะเสร็จแล้วเนี่ยก็รีบไปทำกับข้าวซะ ผมจะขึ้นไปรอบนห้อง เสร็จแล้วเนี่ยก็เรียกผมด้วยแล้วกัน เป็นเมียภาษาอะไร ไม่ได้เรื่องสักอย่าง
กินอะไรครับ เดี๋ยวแม่ตักให้ เต้าหู้ไหม
นี่ ทำไมไม่ตักข้าวให้ผมก่อน ไม่รู้จักหน้าที่ตัวเองเลยหรือไง แค่นี้ก็ต้องให้บอก
นี่ครับ แม่ป้อนนะ กินข้าวเลยนะ กินข้าวกันไหมเอ้าหล่นเลยมานี่มาเอามาให้แม่ อ่ะกินข้าวด้วยครับ อ้ามไปพร้อมกันเลยอ้าม
เฮ้ย นี่ต้มจืดหรือต้มน้ำปลาเนี่ยทำไมมันเค็มแบบนี้เนี่ย โคตรเค็มเลย
มันก็ไม่เค็มนี่คะ
ไม่เค็ม มันจะไม่เค็มได้ยังไง ทำกับข้าวไม่ได้เรื่องเลย อุตส่าห์นั่งรอตั้งนาน รู้เงี้ยออกไปกินข้าวข้างนอกดีกว่า กับข้าวง่ายๆแค่นี้ทำไม่ได้เลย นี่ผมจะเอาผู้หญิงแบบคุณมาทำเมียทำไมเนี่ย ไม่ได้เรื่องสักอย่าง รู้เงี้ยจ้างแม่บ้านมาทำแทนดีกว่า ไม่ได้เรื่องเลยเว้ย เยลลี่ บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าวางถังขยะเกะกะแบบนี้ เก็บกระเป๋าให้ด้วยนะ ตอนนี้ทำกับข้าวได้ยังไงเยลลี่ เยลลี่ เยลลี่ทำไมไม่เก็บกับข้าวเนี่ยมันสกปรกหมดแล้วเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ยเยลลี่ เยลลี่ทำอะไรอยู่เนี่ย เยลลี่ได้ยินไหม เยลลี่ เยลลี่อยู่ไหนเนี่ยเยลลี่ เยลลี่เรียกไม่ได้ยินหรือไง นี่จะพาลูกไปไหนเนี่ย ทำไมวันนี้ไม่ทำงานบ้าน เดี๋ยวนี้กล้าคิดจะออกไปข้างนอกเหรอ ไม่ให้ไปเว้ย ต้องทำงานบ้านให้เสร็จก่อน
ไหนคุณบอกว่าจะจ้างแม่บ้านไง
จะบ้าเหรอ จะจ้างทำไมให้เสียเงิน คุณก็ทำเป็นนี่
แต่ฉันไม่ใช่แม่บ้าน ฉันเป็นเมียคุณนะ
ยิ่งเป็นเมียยิ่งต้องทำ เพราะมันคือหน้าที่ของคุณ
หน้าที่ฉันเหรอ แล้วฉันต้องทำอะไรบ้างอะ ต้องตื่นเช้ามาดูแลลูก ส่งลูกไปโรงเรียนทำกับข้าวให้คุณ เตรียมเสื้อผ้าให้คุณ แถมยังต้องออกไปทำงานเพื่อที่จะหาเงินมาให้ครอบครัว กลับจากที่ทำงาน ฉันก็ต้องมาทำงานบ้านทุกอย่าง ทุกวันนี้ ฉันแทบจะไม่ใช่เมียคุณแล้ว ฉันแทบจะเป็นแม่บ้านคนหนึ่งแล้ว ไม่ว่าฉันจะทำอะไร มันก็ไม่ถูกใจคุณสักอย่าง บางทีฉันก็คิดนะ ว่าทำไม ฉันต้องทำเพื่อคุณขนาดนี้ ทั้งๆที่คุณ ไม่เคยทำอะไรเพื่อฉันเลย
อ๋อ ที่คุณแต่งงานกับผมเนี่ย ไม่ใช่เพราะรักใช่ไหม คุณแต่งงานกับผมเพราะหวังผลประโยชน์ใช่ไหมล่ะ
แล้วคุณล่ะ แต่งงานกับฉันเพราะอะไร เพราะจะได้มีคนมาจิกหัวใช้ คอยทำงานบ้านให้คุณแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเป็นอย่างนั้น แม่บ้านคนเนี้ย ขอลาออกตลอดชีวิต ฉันควรไปหาแม่บ้านคนใหม่เถอะ ไปลูกไปกันเถอะ
โถ่เว้ย